ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 2 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง วิหารแห่งพระสิริของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 16 ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน พี่น้องขาเมื่อบางคนพูดถึงพระสิริของพระเจ้าที่พวกเขาหวังว่าจะได้เห็น บางทีในการประชุมของพวกเขา หรือในช่วงเวลาของการสามัคคีธรรม หรือในชีวิตส่วนหนึ่งของพวกเขา ความคาดหวังของพวกเขาส่วนใหญ่ถูกยึดไว้โดยการขาดความเข้าใจในพระคัมภีร์ พวกเขากล่าวถ้อยคำว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดสำแดงพระองค์ และให้พระสิริของพระองค์โอบล้อมการประชุมนี้ ด้วยสิ่งนี้พวกเขากำลังคาดหวังการสำแดงทางกายภาพบางอย่าง เช่นเดียวกับที่พวกเขามีในพันธสัญญาเดิม นั่นคือคาดหวังว่าจะมีเมฆเหนือธรรมชาติ เหนือศีรษะของพวกเขา มีฟ้าแลบอยู่ในห้อง หรืออาจมีเสียงฟ้าร้อง เสียงทุ้ม หรืออื่นๆ พี่น้องคะอย่าดำเนินชีวิตอยู่ในมิติของประสาทสัมผัส อย่าคาดหวังว่าจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้าจากภายนอก เพื่อที่คุณจะสามารถพูดได้ว่า ว้าว องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ท่ามกลางเราในวันนี้ ทำไมคุณจึงควรมองหาการสำแดงบางอย่าง เหมือนที่เคยมีในพันธสัญญาเดิมล่ะ ตราบใดที่คุณมีความคิดแบบนั้น คุณก็จะกำลังดำเนินชีวิตโดยความคาดหวังบางสิ่ง ที่พระเจ้าได้ยกเลิกไปแล้ว และได้เรียกว่าพระสิริที่น้อยกว่า พี่น้องคะพระสิริทั้งหมดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงในพันธสัญญาเดิมนั้น นั่นคือ เสียง แสงสว่าง ภาพที่น่าอัศจรรย์ และอื่นๆ ล้วนอยู่ในภายในตัวคุณแล้วในตอนนี้ พระสิรินั้นอยู่ในตัวคุณแล้ว อัครทูตเปาโลกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า แต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้า ไม่ได้มาจากตัวเราเอง 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 7 โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 กล่าวว่า ความล้ำลึกและพระสิริของคริสเตียน คือพระคริสต์ในตัวคุณ พระสิริของพระเจ้าสถิตอยู่ในวิญญาณของคุณ คุณเป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าไว้ จงคิดแบบนั้น การปรากฏตัวของคุณ การที่คุณอยู่ในสถานที่หนึ่ง หมายความว่าพระสิริของพระเจ้าได้สำแดงออกมาในสถานที่นั้น นั่นเป็นส่วนหนึ่งของความหมายของการเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในพันธสัญญาเดิม พระสิริอยู่ในพระวิหาร และวันนี้คุณเป็นพระวิหารนั้น พระวิหารแห่งพระสิริของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระสิริและความชอบธรรมของพระองค์ ที่สถิตอยู่ในวิญญาณของข้าพระองค์อย่างเต็มที่ ข้าพระองค์ส่งผลกระทบต่อโลกของข้าพระองค์ ด้วยการทรงสถิตของพระองค์ และการเผยแพร่ความงดงาม ความสมบูรณ์แบบ พระคุณของพระองค์ ให้กับทุกสิ่ง และทุกคนที่อยู่รอบตัวข้าพระองค์ ข้าพระองค์นำพระพรออกมาจากส่วนลึกในวิญญาณของข้าพระองค์ เพื่อพัฒนาโลกของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า อย่าดำเนินชีวิตอยู่ในมิติของประสาทสัมผัส อย่าคาดหวังว่าจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้าจากภายนอก เพราะตราบใดที่คุณมีความคิดแบบนั้นอยู่ คุณก็กำลังดำเนินชีวิตโดยคาดหวังบางสิ่งที่พระเจ้าได้ยกเลิกไปแล้วค่ะ เพราะความจริงก็คือ พระสิริของพระเจ้าสถิตอยู่ในวิญญาณของคุณ คุณเป็นภาชนะที่บรรจุพระเจ้าไว้ค่ะ ดังนั้นการที่คุณอยู่ในสถานที่หนึ่ง นั่นหมายความว่า พระสิริของพระเจ้าได้สำแดงออกมาในสถานที่นั้นโดยผ่านทางคุณค่ะ เพราะในวันนี้คุณเป็นวิหารของพระเจ้า เป็นพระวิหารแห่งพระสิริของพระองค์ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์